โอ้ ชั้น2ชั้น3ผมว่าศูนย์การค้ายูเนียนมอลล์เนี่ยสามารถดังได้มากกว่านี้นะฮะสามารถดังได้มากกว่านี้วันนี้วันหยุดก็จริงแต่ว่าเราพร้อมที่จะเป็นกำลังใจให้กับบอสและโนอึลถ้าพร้อมแล้วครับเราไปเจอนักแสดงนำนะครับจากซีรีส์เรื่องนี้ครับ The Boy Next World Series คนรักกาลเวลาส่งเสียงดังให้กับบอสโนอึล ว้าวส่งเสียงให้กับบอสชัยกมลและโนอึลณัฐรัตน์ เยี่ยมโอ้สวัสดีครับ สวัสดีบอสและก็โนอึลด้วยนะฮะ
สวัสดีครับ
เอาเสียงอยู่ไหนเสียงอยู่ไหนเสียงอยู่ไหน ก่อนอื่นเลยฮะเดี๋ยวให้บอสและก็โนอึลนะครับได้ทักทายพี่ๆสื่อมวลชนครับแล้วก็เหล่าแฟนคลับนะฮะสักนิดหนึ่งครับเชิญครับ
โอ้ ไม่ได้ มางานแบบนี้นานตื่นเต้นฮะ
นาน
ก็ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมพวกเรานักแสดงจาก The Boy Next World Series คนละกาลเวลาครั
The Boy Next World Series คนรักกาลเวลาครับ
บ
เอาจริงๆป่ะเดี๋ยวให้โนอึลทักทายด้วยนิดหนึ่งพี่มีอะไรจะบอกเมื่อกี้พี่เห็นแล้วพี่ขนลุกมากตอน intro อ่ะพี่ว่า มันดูเป็นแฟนตาซีแล้วโรแมนติกยังไงไม่รู้อ่านเชิญโนอึลก่อนครับ
ครับผม สวัสดีครับโนอึลณัฐรัตน์รับบทเป็นผู้กันครับ
ผู้การ
ผู้กันครับ
ส่วนบอสรับบทเป็น
รับบทเป็นเซอร์รัสครับผมใช่
อยู่ดีๆมันก็น่าสงสัยนะมีคนที่เราไม่รู้จักเดินมาแล้วบอกว่าเป็นคนรักเราในโลกคู่ขนาน
แปลกๆเนาะ
คุณงงไหม
งงครับ
แล้วอยู่ดีก็กอดเราเลยอ่ะ
เออ
โดยที่เราไม่รู้จักเขาแล้วเขาก็มาเนี่ยเราคือคนรักคุณในโลกคู่ขนานแล้วก็กอดเราเลย
ใช่เราแบบเราก็ไม่รู้ไงเรานึกว่าพิซซ่ามาส่งหรือเปล่าเราก็เปิดประตูไปแล้วก็
เออ
อุ้ยผู้ชายมากอด
อืม เออ
เออ แล้วคุณทำยังไงคุณก็เลยปล่อยให้เขากอด
เฮ้ย
ไม่เรามีการเหล่ดูก่อนเขาก่อนอุ้ยหน้าตาดีโอเค
<laughs> คือ ดูแล้วมันได้ ก็เลยปล่อยเลยตามเลย
ก็เลยแบบอ่ะก็ได้
ประมาณนั้น
ลองลอง
ผมชอบมากเมื่อกี้เนี่ยนะฮะหลายๆคนก็ได้ดูไปแล้วนะในส่วนของ intro ในซีรีส์เรื่องนี้ มันมีความที่แบบ ผมดูว่ามันเป็นแฟนตาซีแต่มันมีความโรแมนติกมากไม่ใช่แค่แฟนๆคุณสองคนที่รอผลงานคู่ของคุณ ผมก็รอแล้วพอมาในเรื่องนี้ character มันดูแตกต่างจากเรื่องแรกที่คุณร่วมงานกัน ถามหน่อย character ในตัวละครของทั้งคู่เป็นยังไงกันบ้างอ่ะบอสก่อนก็ได้
ครับผมก็จริงๆเซอร์รัสก็เป็นผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งนะฮะที่ อาจจะ
เสียงมันอุ่นมากเลยอ่ะ
เป็นผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งนะครับผมที่ ยังไม่พูดเลยใจเย็น นะฮะ
ที่ยูเนียนได้ไหมเนี่ยไม่น่ามีนะ
อ่า
เออเออ
เอ๊ะแต่ก็หาได้นะ
เออ แม่
ครับผมเดี๋ยวพูดไม่จบวันนี้ <laughs> ก็เป็นผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งครับที่มีความแบบ เย็นชา
เย็นชานิ่งๆ
แล้วก็ ใช่มีความนิ่งๆแล้วก็มีกำแพงต่อแบบคนภายนอกอะไรเงี้ยเพราะว่าด้วยชีวิตเขาอะครับเหมือนเจอเรื่องราวที่ไม่ค่อยดีนักสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็เลยทำให้เขากลายเป็นคนแบบนี้นะครับ
และอะไรที่จะทำให้เขาเปลี่ยนไปเดี๋ยวต้องติดตาม
โอ้โห แน่นอนแหละครับว่ามันจะต้องมี point ที่ทำให้เขารู้สึกว่าอยากจะมีชีวิตต่อเพื่อ
โอ้โห
อะไรอ่ะ
คือตอนแรกๆก็บอกได้เลยว่าผู้ชายนิ่งๆคนนี้ใช้ชีวิตไปแบบวันๆว่างั้นเถอะ
ใช่ ใช่ครับผม
แล้วมันมีจุด turning point ที่ทำให้เขาอยากมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้
อ่าใช่ฮะ
นั่นคืออะไรเดี๋ยวต้องรอติดตาม character ของโนอึลเลยครับผู้กัน
ครับผมพู่กันเป็นเด็กเรียบง่ายเป็นเด็กธรรมดาครับผม
ครับ
เด็กธรรมดาคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดาที่มหาลัยอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็คือเป็นเด็กธรรมดาที่ใช้ชีวิตธรรมดาปกติแต่ก็อย่างที่ว่าอยู่ๆก็มีใครไม่รู้มาเคาะประตู
เด็กธรรมดาที่ให้คนส่งพิซซ่ามากอดเงี้ยเหรอ
อ่า
<laughs> ก็มีใครไม่รู้มาเคาะประตูไงแล้วก็อยู่ๆก็เขาก็มาพูดอะไรก็ไม่รู้เราก็แบบ
เราก็งงอ่ะ
หลังจากนั้นชีวิตเราก็เลยเปลี่ยนไปเลย
เปลี่ยนไปเลยเพราะเราดูหน้าเขา
อ่า ใช่ครับ
อ่า
ความคิดเราก็เลยเปลี่ยนไป
เปลี่ยนไป
ว่าเอ้ยเขามาพูดนี่มันใช่หรือเปล่าแต่ว่าเขาก็รู้จักเหมือนรู้จักเราดีอ่ะรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเรา
คือเขา เหมือนเขารู้ทุกอย่างเกี่ยวกับเราทั้งที่แบบ คือมันเป็นเรื่องบางทีมันเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องอะไรหรือเปล่าแต่เขาก็รู้หมดเลยเหมือนแบบเขารู้จักเราดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบ
นี่ไง
เราเริ่มสงสัยละว่าจริงๆแล้วมันใช่หรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ย
มันใช่หรือเปล่านะที่เขาส่งมาอะไรอย่างนี้แต่ผมบอกเลยว่าใครเป็นแฟนของมีไมวายนะฮะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น่าติดตามมากตั้งแต่เป็นบทประพันธ์ของนิยายแล้วซึ่งเป็นนิยายขายดีด้วยแล้วก็ที่สำคัญเลยเป็นซีรีส์ที่แนวแฟนตาซีเรื่องแรกของมีไมวาย นะครับมันจะมีความตื่นเต้นให้แฟนๆได้ชวนติดตามเพราะฉะนั้นครับในช่วงนี้ครับผมขอเรียนเชิญแล้วกันนะทั้งเจ้าของบทประพันธ์คนเขียนบทโทรทัศน์ผู้กำกับร่วมนะฮะแล้วก็ร่วมกับผู้กำกับหน้าใหม่ของเราฮะต้อนรับพี่เมย์นะครับหรือว่าคุณเมย์ครับอรวรรณวิชยะวรรณกุลนะครับแล้วก็รวมไปถึงฮะผู้กำกับร่วมของเราหน้าใหม่ไฟแรงครับคุณเจมส์ครับทันพิสิทธิ์จิระเดชากุลนะครับขอเรียนเชิญครับและอีก2นักแสดงครับจากซีรีส์เรื่องนี้ฮะโฟร์คเชนและโดนัทสุภวิทย์ครับ สวัสดีทุกท่านอย่างเป็นทางการนะครับ สวัสดีครับอ่ะเชิญนั่งนะครับโอ้โห เนี่ย ดำกันทุกคนเลยแต่มันพี่เมย์ก่อนเลยครับพี่เมย์ครับเรื่องนี้พี่จะทำครบทุกตำแหน่งแล้วนะครับ อ่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลค่ะนึกว่าจะแซวเรื่องสีดำก่อนว่าตอนนี้เรามาธีมดำกันหมดเลยใช
ครับ อ๋อ ทีมดำหมดเลยทำไม
่
ไหนๆก็ทักมาแล้ว
ธีมมันแบบลึกลับอะเนาะ
ใช่
ใช่เราก็เลยอยากจะ
มันแบบแฟนตาซีอ่ะ
ใช่เราก็เลยบอกว่าวันนี้เรามาเป็นธีมดำกันดีกว่า
แต่ตอนนี้พี่เมย์แทบจะทำทุกอย่างแล้วนะครับ
ไม่หรอกค่ะเพราะว่าเรื่องนี้คนนี้ค่ะขอขายคนนี้
ไม่แต่ว่าตอนตั้งแต่เจ้าของบทประพันธ์ที่เป็นนิยายขายดีพอมาเป็นบทซีรีส์ก็เขียนบทเอง
จริง
ร่วมกำกับอีกด้วย
หรือจริงๆเราคนเราไม่พอไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะอาจจะเหตุผลนี้หรือเปล่า
<laughs> ไม่หรอกเรียกได้ว่าพอทำไปเรื่อยๆแล้วผมว่าพี่เมย์ลงลึกแล้วจากนักเขียนที่มีชื่อเสียงมาทำซีรีส์ตอนนี้ก็เริ่มลงลึกไปเรื่อยๆแล้วก็เริ่มทำทุกอย่างให้เป็นที่เราตั้งใจนะแต่ครั้งนี้มาพร้อมกับผู้กำกับร่วมหน้าใหม่ไฟแรง
ใช่ใช่ค่ะต้องบอกก่อนค่ะว่าจริงๆก็อย่างที่พี่คิวพูดแหละพอเราได้ลองทำแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากทำอย่างอื่นมากขึ้นเรารู้สึกว่าเรามีบางอย่างที่เราอยากแตะอยากนำเสนอมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วสำหรับเรื่อง
นะฮะ
The Boy Next World ค่ะได้คนนี้มาช่วยเยอะมากๆอยากจะขายพี่เจมส์เลยว่า เรื่องนี้ทำงานหนักมาก
ยังไง
ยังไงคะพี่เจมส์
ครับมันหนักแน่นอนแหละเพราะมันเป็นแฟนตาซีเรื่องแรกของมีไมวายด้วยพี่เจมส์ครับเคยร่วมงานกับพี่เมย์อยู่แล้ว
ใช่ครับเคยร่วมงานกันมาตั้งแต่ตอนบรรยากาศรักใช่
บรรยากาศรักก็เจอทั้งคู่นี้แล้วด้วย
ตอนนั้น ใช่ครับเจอทั้งคู่แล้วก็ต่อมา Wedding Plan ก็เจอคู่นี้เหมือนกันใช่ก็คือเคยร่วมงานกันมาแล้วครับ
แต่ตอนนี้มาเป็นผู้กำกับแบบเต็มตัวในซีรีส์เรื่องนี้ เรื่องแรกของมีไมวายที่เป็นแนวแฟนตาซีมันยากยังไงครับ
อ๋อยากทุกอย่างเลยครับ <laughs> ด้วยความที่มันเป็นเรื่องแรกด้วยแหละ
<laughs>
ทั้งเรื่องแรกในการทำกำกับซีรีส์ด้วยเนาะแล้วก็เรื่องแรกที่มันเป็นแฟนตาซีด้วยอะไรเงี้ย
ฮะ
มันก็จะเหมือนต้องหาแนวทางกันใหม่ๆกันทั้งตัวผมด้วยแล้วก็ทั้งตัวทีมงานทุกคนด้วยอะไรเงี้ย
ฮะพี่เมย์ครับเหนื่อยไหมครับแฟนตาซีเรื่องแรก
โอ้โหขออนุญาตหยาบคายได้ไหมคะโคตรเหนื่อยเลย
เอามาว่ามันเป็นเรื่องของทั้งแฟนตาซีอะเนาะมันเหนือจินตนาการมันสามารถคิดได้มันก็จะมีภาพที่ต้องเล่าในแบบของตัวซีรีส์ที่มันยาก
พี่คิวเชื่อไหมว่าเมย์ตั้งแต่เมย์ทำซีรีส์มาเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เมย์เขียนบทนานที่สุดเมย์อยู่กับมันประมาณ5 เดือนตั้งแต่เดือนเมษา
หมายถึงบทโทรทัศน์นะ
บทโทรทัศน์ค่ะอยู่กับมันมา5 เดือนอะแล้วก็เขียนแล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งนั่งอ่านนิยายตัวเองแล้วถามว่าเราจะนำเสนออะไรดีนะเราจะเปลี่ยนมันยังไงดีเราอยากจะทำให้มันมีความลึกลับมากขึ้นเราจะทำยังไง5 เดือนนั้นอะนั่งอ่านแล้วก็นั่งร้องไห้ว่าทำได้ไหมนะจะทำได้ไหมนะ
จากที่เราเคยบอกว่าอะไรที่เราไม่อยากทำแล้วเรื่องที่แล้วถ้าเกิดจำกันได้ไม่เอาแล้วออกกองต่างจังหวัดไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วฝนอย่างนี้ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วคนเยอะๆหรือว่าจะต้องเซตชงเซตฉากไม่เอาพี่ทำทุกอย่างในเรื่องนี้
มีทุกอย่างค่ะออกกองต่างจังหวัดนะถ่ายฝนใช่ไหมคะเซตฉากอยู่3 วันเพื่อถ่ายวันเดียวเงี้ยทุกอย่างเกิดขึ้นหมดมีทุกอย่าง
เพื่อให้มันสมจริงที่สุดให้มันเป็นแฟนตาซีที่สุดนะฮะอีกสองนักแสดงบ้างแน่นอนแหละก็อยู่กับทั้งมีไมวายอยู่แล้วได้ข่าวว่าตัวละครเมื่อกี้สองท่านนี้เขาแนะนำไปแล้วเราทั้งสองคนแหละครับรับบทเป็นใครครับ
ครับผมโฟร์ก็รับบทเป็นจินครับ แล้วตัวจินมันจะเป็นเพื่อนของเจ้าคู่กันใช่แล้วก็จะเป็นคนที่แบบ คอยช่วยเหลือเพื่อนคอยแนะนำเพื่อนแล้วกันเป็นคนให้คำแนะนำประจำกลุ่มใช่
เขามีคำนิยามบอกว่าจินเนี่ยเป็นคนที่รอบรู้
ใช่แล้ว
รู้ทุกเรื่อง
ครับผม
รู้ถึงขนาดว่าเรื่องที่ไม่ควรรู้คุณก็รู้
เอ้ยแปลกๆนะพี่คิว มันดีใช่ไหม
คือเป็นคนรอบรู้มากรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเรื่องที่ไม่ควรรู้ก็รู้อีกด้วยเพราะฉะนั้นใครอยากรู้อะไรให้ไปถามคุณหาพระเอกไม่เจอเงี้ยก็ไปถามได้ ใช่ไหม
ก็ไม่ผิดนะฮะเอาจริงๆก็ไม่ผิดนะ ใช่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 
แต่มันเพราะอะไรต้องไปรอดู
ใช่แล้ว
ว่าเรียนเก่งหรือเปล่า connection ดีหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้ทำไมถึงรอบรู้
ชอบใส่ใจครับ รอ
จะสะอึกเลย
ไม่ใช่
นะฮะส่วนโดนัทล่ะครับ
ครับผมโดนัทก็รับบทเป็นพี่วิมนะครับพี่วิมก็จะเป็นคนที่แบบ energy จะค่อนข้างแบบเยอะใช่แล้วก็แบบเป็นคนที่แบบคอยวางแผนให้เพื่อนเพราะว่าเพื่อนเนี่ยอย่างเราเป็นเพื่อนสลัดเนาะสลัดก็จะคอยพาเรื่องพาราวมาให้เราเสมอเราก็คอยแบบแก้ปัญหาให้
อันนี้ไม่ได้ว่า
ไม่ได้ว่า
เป็นแค่ตัวละคร
ใช่เราแบบเราสนใจเพื่อนเรารักเพื่อนไงเพราะว่าเราเติบโตมาด้วยกัน
เป็นสายแบบพ่อสื่อพ่อชัก
ใช่เพื่อนมีเรื่องราวอะไรช่วยเหลือได้
อยากถามหาก็ถามได้
ถามได้ครับ
ถ้าหาโฟร์ทไม่เจอถามได้ไหม
ถามได้ผมก็รู้หมดว่าโฟร์ทอยู่ไหน
โฟร์ทนี่คือตัวจริงนะไม่ใช่ตัวเล่นตัวละครนะ
จริงเลยนะไม่ใช่โฟร์ทเลยนะ
ใช่ผมก็รู้ว่าโฟร์ทอยู่ไหน
อ๋อ
อยู่ในใจ
เอ้ย
องอย่างเงี้ย
พี่เจมส์เบื่อบ้างไหมครับ เวลาอยู่ในกองเป็นอย่างนี้พี่เจมส์เบื่อบ้างไหมครับ
ไม่ครับชินแล้วครับ
บนเวทีผมว่าพี่เจมส์นิ่งสุดแล้วล่ะครับ ที่เหลือคนอื่นเขาดูแบบโอเคพี่เจมส์โอเคนะพี่
โอเคครับโอเคครับ
<laughs> กำกับน้องๆยากไหมครับ
จริงๆไม่ได้ยากขนาดนั้นครับเพราะว่าจริงรู้จักกันมาก่อนอยู่แล้วเนาะตั้งแต่สองเรื่องที่แล้วแล้วก็ด้วยความพอมาเป็นเรื่องนี้ด้วยเนี่ยเหมือนกับน้องๆเขาก็สะสม skill อะไรบางอย่างกันมาประมาณนึงแล้วเราก็มีความเป็นแบบ professional ในการทำงานมากก็เลยไม่ยากขนาดนั้นในการทำงานด้วยเลยครับ
แต่ความยากของการถ่ายทำอย่างเดียวมันไม่พอ ในตัวบทเนี่ยผมบอกเลยว่ายากโดยเฉพาะสองคนนี้ เริ่มจากบอสก่อน ในเรื่องนี้บอสนี่มันมี character ที่มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นที่เราต้องเข้าไปรับคุณมีวิธีการจัดการกับตัวละครหรืออารมณ์ของตัวละครยังไงบ้างเพราะมันจะมีความแบบ โลกคู่ขนานนะ
ในแต่ละ character ละกันเนาะเพราะว่ามันมีหลาย character เนาะเรื่องเนี้ยจริงๆคือ เป็นอีกหนึ่งบทบาทที่ท้าทายมากๆเหมือนกันสำหรับผมนะครับเพราะว่าการเล่นเป็นแค่คนคนเดียวอ่ะมันก็ยาก
มันก็ยากและการที่เราต้องไปสวมบทบาทเป็นใครสักคน
ใช่แล้วทีเนี้ยในเรื่องเนี้ยเราต้องเหมือนแบบแบ่งเลยว่าอ่ะโอเคถ้าอย่างผมเนี้ยผมก็จะมีเทคนิคเนาะแบบปรับฟิลเตอร์ในหัวตัวเอง เห็นแบบภาพด้วยความรู้สึกอ่ะถ้าอย่างแบบถ้ารู้สึกแบบ clean สว่างหน่อยก็จะเป็นสีขาวสีชมพูอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่อารมณ์ตามอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยเลยครับผมใช่
ตอนนี้ผมว่าคนดูเนี่ยสงสัยเลยนะ
ครับผม
สงสัยแล้วนะจากการถามเนี่ยว่าเอ้ยทำไมบอสถึงมีหลาย character
คือแต่คือนั่นแหละครับผมไม่บอกหรอก ถ้าอยากรู้เนี่ยต้องรับชมเองนะฮะ
ทำให้งงไปก่อน
ใช่เพราะว่าผมเองก็
แต่มันมีความท้าทายในความยาก ซึ่งเพราะมันเป็นตัวละครที่ มันมีเขาเรียกว่าอะไรความลึกของอารมณ์
ใช่ลึกด้วยแล้วก็ในแบบ ชุดความคิดของเขาอะ มันซับซ้อนด้วยหลายๆอย่าง บางอย่างก็คือแบบเรา หากันนานมากๆจนกว่าเราจะเจอมันอะไรเงี้ยครับผมก็โหยากมากครับ
และไอตอนที่ไปเคาะประตูแล้วเดินเข้าไปนั่นเล่นเป็นตัวเองป่ะหรือตัวละครไหน
จริงๆเล่นเป็น
เฮ้ยทำไมคิดนานนี่มัน
เล่นเป็นตัวละครครับ
ตัวละคร
ใช่ตัวเองก็เกาะกอดบ่อยแล้ว ตัวเองก็กอดบ่อยแล้ว
เออเออเออ
ไปทำงานก็กอดกันบ่อยเจอกันบ่อยแต่พอได้กลับมาทำงานร่วมกันอีกครั้งก็นะครับก็ได้ใช้โอกาสเนี้ย
เออ เดี๋ยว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 หนึ่งเดี๋ยวเรายิ้มเขินอะไร
บ่อยๆอ้าวไม่ใช่เหรอ เปลี่ยนเรื่องเหรอ
เขาพูดอยู่เราปิดอะไรเยอะแยะ
ผมเปล่าครับคุณตำรวจ
คุณทำอะไรคุณรู้สึกอะไร
เปล่าผมก็แค่คิดตามที่เขาพูดไงที่เขาบอกว่ากอดบ่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ แล้วจริงไหม
เขาเป็นพวกติด skinship ไง
อ๋อ
อยู่ในกองเงี้ย บางที ท่องบทอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่เมย์จะเรื่องจริง ติด skinship
ติดกอด
อ๋อเหรอ ยังไม่ทันถ่ายก็เอาแล้ว
มือเนี่ยอยู่ไม่สุขเลยมือเป็นปลาหมึกเลยนะ
ไม่เดี๋ยวก่อนเราว่าเขาไม่ได้ลูกเราว่าเขาไม่ได้เรื่องนี้
ขอโทษครับ
เอออย่าไปทักอย่าไปทัก
ไม่ผมเป็นพวกที่ไม่ชอบโดนกระทำฝ่ายเดียวครับผมชอบเอาคืน
อ๋อคุณระวังนะทักก็เดี๋ยวของมันจะเข้าตัว ของพวกเนี้ยนะฮะ นี่เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เออไม่ใช่แค่บอสคนเดียวที่มีความยากความท้าทายในบทบาทของผู้กัน
โอ้
ก็ยากเหมือนกันบทบาทนี้ท้าทายยังไงครับโนอึลครับ
ยากมากๆเอาอย่างแรกเลยที่แบบว่ารู้สึกว่ายากมากๆเลยคือผมรู้สึกว่า character เนี้ยถ้าเทียบกับเรื่องเก่าที่ผมเคยได้รับบทบาทเนาะบทยาวมากๆน้องเป็นเด็กที่ช่างพูดพูดเยอะเป็นเด็กที่มีมิติในการคิดเยอะกว่า
บทยาวมาก เออเออเออ
มีความ sensitive ที่มากกว่า
อ่า
แล้วก็แบบว่า เขาเรียกว่า layer ความคิดมันหลายชั้นกว่าเขาไม่ได้แค่เป็นเด็กดื้อหรือเป็นเด็กช่างเถียงช่างอะไรเขาจะแบบว่าคิดแล้วพูด
ฮะ ครับ เออ
อธิบายต้องการคำตอบอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ถึงขนาดเราต้องถามพี่เมย์เลยว่าเออ พระเอกไม่พูดบ้างเหรอเขียนมา6บรรทัดนี่คือโนอื่นพูด6บรรทัดเสร็จแล้วตอบกลับมาแค่คำว่า
เฮ้ยแต่ผมเคยงอแงกับพี่เมย์จริงๆนะผมบอกว่า ทำไมผมพูดอยู่คนเดียวเลยครับ
พี่คิวอะขอแก้ตัวก่อนวันนั้นน่ะมันเป็นบทที่โนอึลพูดยาวจริงแล้วคราวเนี้ยพอเขาเป็นหกบรรทัดใช่ปะแล้วเขาก็เดินมาเลยหมามมันไม่พูดบ้างเหรอครับทำไมผมพูดอยู่คนเดียว
เออ เออเออนี่เมื่อกี้ยังบ่นกับผมเลยบอกว่าผมเนี่ยพูดไป6บรรทัดเสร็จแล้วบอสตอบกลับมาว่า
อืม
แล้วผมก็ต่ออีก6บรรทัดแล้วบอสก็ตอบแค่ว่า
อือหือ
แค่นี้เลยเหรอ
แต่มันมีวันที่บอสพูดยาวเหมือนกัน
อ๋
มี
มันมีสลับกัน
อ ทำไม
คือซีนนั้นอะคือมันเป็น feel แบบว่าบอสไม่พูดทั้งเรื่องเพื่อมาพูดในซีนนั้น
ใช่ครับพอได้พูดก็พูดไม่หยุดเลยทีเนี้ย
ทั้งหน้าเลยอย่างนี้
โอ้โหอันนี้รู้สึกเป็นซีนหนึ่งแล้วกันที่ บทน่าจะสามแผ่น
สามแผ่น
แล้วพูดคนเดียว
เดี๋ยวคนเขียนบทเขาจะค้านยังไง
มันไม่ได้มีแค่บทมันมีอย่างอื่นด้วย
อ่าอ่าใช่มันมีอย่างอื่นด้วย
มันมีสิ่งที่น้องต้องพูดแล้วมันมีสิ่งที่น้องต้องร้องแต่ร้องแบบไหนก็อยากให้ดูในซีรีส์อะไรอย่างเงี้ย
แต่ อ่า อ่าใช่ใช่
อุยสงสัยไปหมดแล้วตอนนี้ผมว่า
อืม
เออแต่มันยาวจริงว่างั้นเถอะ
อุ้ยแต่เรื่องนี้ ผมว่า มันไปถึงทุกซีนนะ
ไปถึงทุกซีน
จริงๆใช่ทำถึงทุกซีน
โอ้ เออ
เออ
ทำถึงทุกซีนก็ต้องชื่นชมผู้
ถึง
อันนี้จริงอันนี้จริงอัน
กำกับ
อันนี้จริง
นี้จริงอันนี้จริง
อันนี้
ถึงจริง
เพราะว่า อ่ะบอกก่อนไอซีนสามหน้านั่นนะคะร้องเป็นหมาเลยค่ะหน้ามอนิเตอร์อะ
โห
คนที่นั่งดูหน้ามอนิเตอร์นั่งร้องไห้ตามเลย
เฮ้ย โหอยากรู้เลยอ่ะมันเกิดอะไรขึ้นกับตัวละครทำไมเขาถึงต้องร้องขนาดนั้นแล้วคนดูจะได้รับอะไรความรู้สึกอะไรแต่แน่นอนว่า Impact มากแล้วพี่เมย์เรื่องนี้ได้ข่าวนอกจากว่าไอ้ที่ไม่ทำทำหมดไม่พอยังมีความยากขึ้นอีก เห็นบอกว่ามีฉากฉากหนึ่งที่ต้องยกถ่ายถึง4รอบ มันทำไมเหตุผลเพราะอะไรทำไมถึงต้อง ยกซีนนั้น
อยากให้บอกจริงค่ะ วันนั้นอะยกถ่ายสี่รอบเหตุผลเพราะว่า ใช้คำนี้ได้ไหมเพราะว่าบอสใช้กระมวล
ทำไม
เพราะว่าฝนตก
ฝนตกแล้วเกี่ยวอะไรกับบอส เรื่องแรกเขามากับฝน
ก็เจ้าชายอาถรรพ์สายฝนของเราไงคะคือจริงๆต้องบอกก่อนว่าซีนนั้นน่ะเป็นซีนที่เมย์อะคิดเอาไว้ก่อนที่จะแบบเริ่มทำบททั้งหมดเลยเมย์ไปดู
อ๋อ
location ที่นี่มาก่อนแล้วเมย์บอกเมย์ต้องถ่ายที่นี่ซีนนี้เขียนบทมาเพื่อซีนนี้เราจะไปถ่ายที่นี่ให้ได้ ครั้งแรกที่เราอ่ะ
ฉากสำคัญว่างั้นเถอะ
มันเป็นในมหาลัยแล้วเราอ่ะก็หลังครั้งแรกที่เราลงคิวมหาลัยเราลงซีนเนี้ยเอาไว้ที่นี่
เอาดอด้วย
วันแรกเลยฝนตก อ่ะไม่เป็นไร
เอาดอฝนตก
เราถ่าย3วันติดมันต้องมีสักวันที่ฝนไม่ตกนะ
เราขอ
ละ
เซตไว้3 วันโล่นี้
ใช ย้ายมาวันที่2อ่ะ กำลังจะย้ายกองไปตรงนั้นปุ๊บฝนตก
ตกอีก
ตกอีก
โอ้โหเอา
ตกอีก แล้วพอย้ายไปวันที่3นักแสดงป่วย
เพราะมันไปตากฝน2วันแรก <laughs> ไม่ได้ถ่ายอีก
ไม่ได้ถ่าย
3รอบ
ใช่แล้วมาวันที่4เรามั่นใจนี่คิวสุดท้ายของมหาลัยวันนี้ได้ถ่ายแน่นอนลงคิวมั่นใจ ฝนตก
ตกไป3ป่วยไป 1ไม่ได้ถ่าย
ใช่ ไม่ได้ถ่ายจนมาวันสุดท้ายแล้วที่ปิดกล้องวันที่5 ธันวาเลยค่ะ
ฮะ
บอกกับพี่ผู้ช่วยว่าขอซีนแรก
ซีนแรกเลย
ขอซีนแรกจะตกไม่ตกขอซีนแรกใช่
จนสุดท้ายก็สำเร็จ
ใช่ แต่ว่าวันนั้นถ่ายซีนนั้นไป3ชั่วโมงได้โดยประมาณค่ะ
บอกนิดนึงได้ไหมมันเป็นซีนเกี่ยวกับอะไรเผื่อแฟนๆจะได้ไปรอดู
นี่ ไม่บอกค่ะ
นิดหนึ่งก็ไม่ได้เลย
ไม่ได้เอาให้บอยพูดดีกว่า
ยังไง
ๆครับ
แก้ตัวไหมแก้ตัวไหม
บอกได้เลยครับ
เฮ้ย
<laughs> ก็เป็นมันจริงๆมันเป็นซีน อ่ะผมพูดแล้วกันพูด location ได้ไหมสะพานไม้อาถรรพ์แล้วกัน
สะพานไม้
สร้างตำนานมันเป็นสะพานไม้สะพานหนึ่งครับผมที่ อยู่ในมหาลัยแห่งหนึ่ง ซึ่งจริงๆผมก็ไม่รู้ว่า ท่านเขาไม่อยากให้ถ่ายหรือเปล่า
อ๋อได้ไหว้หรือเปล่า
ใช่
ขอหรือเปล่า
ไม่เขาอาจจะอยากให้แบบเข้ากับบรรยากาศไงคือซีนมันก็เป็นซีนอารมณ์มีความอึมครึมครึมครึมหน่อยอะไรเงี้ยตกทุกรอบสรุปแล้ว
เขาก็อยากจะให้ได้อิน
ใช่
แต่ไม่ตรงภาพกับพี่เมย์ที่เขียนไว้ <laughs> อยากให้ฟ้าสวยๆเนี่ยปัญหาของสภาพดินฟ้าอากาศก็ส่วนหนึ่งพี่เจมส์เรามีการจัดการยังไงบ้างครับกับกรณีที่มันมีอุปสรรคเข้ามาในเรื่องของดินฟ้าอากาศการป่วยของนักแสดงบทที่ยาวอะไรแบบนี้ฮะ
ครับผม
ก็จริงๆต้อง manage กัน ตามหน้างานเลยครับก็คือถ้าสมมติว่าฝนตกอะไรเงี้ยเราก็คงต้องหาอะไรอย่างอื่นมาถ่ายก่อนว่าเราพอมีอะไรบ้างที่เราถ่าย
ฮะ ครับ
indoor แล้วรอดหรืออะไรเงี้ยหรือในการแบบแก้บทหน้างานนิดหน่อยว่าแบบว่าอ่ะซีนนี้เราอาจจะต้องยอมจริงๆอะไรเงี้ย
อืม เออเออเออ
ตอนนั้นเพราะว่าเราก็ต้องดูเรื่อง save ทุกคนด้วยเนาะทั้งทีมงานทั้งอุปกรณ์กล้องหรืออะไรเงี้ยมันคงแบบลุยออกไปตากฝนถ่ายเลยไม่ได้อะไรเงี้ยประมาณนั้น
เออ ฮะบางอย่างเราก็อย่าไป สู้กับธรรมชาติ <laughs> มันสู้ไม่ได้จริงๆนะ
แต่ก็สู้นะ
แต่ก็
ใช่ไหมครับ
แต่ก็มี บางซีนที่เราก็โอเคถ้ามันประมาณนี้เรายังไหวอยู่เราก็ออกไปสู้กันหน่อยแล้วกันอะไรเงี้ยประมาณนั้น
อืม อ๋อ
แอบกระซิบซีนหนึ่งค่ะ จริงๆมันมีซีนหนึ่งที่เป็นฝนตก คือจริงๆซีนเนี้ยควรฝนไม่ตก แต่ฝนตกแล้วเครนมาแล้วทีมงานมาแล้วคิวทุกอย่างมาเรียบร้อยแล้ว บอสบอกว่าผมสู้ครับ
เออ
ถ่ายกลางฝนก็กลางฝน ผมสู้ผมขอ
ก็เลยเอาเลย
ใช่แล้วคุยกับเจมว่าอย่าบอสอย่าป่วยนะ ถ้าบอสป่วยขึ้นมาถ้าทางบอสจะดึงสายน้ำเกลือแล้วมาถ่ายต่ออ่ะคือกลัวมากเลยว่าน้องจะป่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออ แล้วสุดท้ายป่วยไหม
ถามเขาแล้วกันค่ะ
ผมก็จริงๆก็เต็มที่แหละทุ่มเทแหละเราก็พยายามเนาะอยากให้มันออกมาดีที่สุดแล้วก็
ฮะ ครับ
ทั้งทีมทุกคนด้วยอะไรเงี้ยไม่งั้นก็ต้องมารอฝนหยุดอีกเพราะว่ามันก็ไม่ได้อะ
เออ อืม
เราก็ต้องลุยเพราะผมสู้อยู่แล้วแล้วอันนั้นมันเป็นซีนที่เหมือน อ่ะมี movement เยอะหน่อยอะไรเงี้ยแล้วมันทำให้เหมือนร่างกายเรา
เออ
heat แล้วเวลาเราเจอฝนนะทุกคน
โอ้โห
แล้วพอ
ร้อนๆมาเจอนะอืม
ร้อนร้อนร้อนมาเจอแล้วตอนนั้นถ่ายมา3 ชั่วโมงมั้งซีนนั้นแล้วจริงๆมันมีถ่ายต่ออีก
อืม ฮะ
พอผมอยู่เฉยๆปุ๊บอะ เหมือนแบบพอร่างกายมันอุ่นแล้วมันหนาวมันหนาวมากแล้วเราก็ต้องเปียกต่อแล้ววันนั้นโอ้โหมีซีนที่แบบ
ครับ อืม
ซีนที่ ต้องนอน เปียกน้ำอีก
เหมือนเล่าอะไรไม่ได้เลยอ่ะเหมือนมันมีความอึดอัดอยู่อ่ะ
ใช่ ผม ไม่กล้าแตะเยอะเพราะว่าอยากให้ทุกคนดูในซีรีส์ไง
แต่เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็น
จริงๆ
เออเออ
เดี๋ยว trailer เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็น
คือ นั่นแหละเดี๋ยวรอดูก่อนดีกว่า
ปีนี้
เออเออเหมือนการถามครั้งนี้มันอึดอัดยังไงไม่รู้อ่ะมันเหมือนแบบจะพูดก็พูดไม่ได้คนรู้ก็อยากจะเล่าไอ้คนไม่รู้ก็อยากจะฟังว่ามันจะเป็นยังไง
ผมก็ ไม่ไหว เดี๋ยวมันไม่เซอร์ไพรส์
เดี๋ยวมันไม่เซอร์ไพรส์แต่เรื่องราวเซอร์ไพรส์นี่มีมาเยอะมากสำหรับมีไมวายจัดอีกแล้วมันมีฉากไฮไลท์อยู่ฉากหนึ่งที่เล่าปมของเรื่องได้ข่าวว่าเซตฉากในสตูดิโอ3
ใช่
วันเพื่อทำการถ่ายฉากนี้ ยังไงฮะพี่เจมฮะพี่เมย์ฮะ
ครับก็มันเป็นซีนที่ค่อนข้างจะ surreal ประมาณหนึ่ง
เออ
ก็เลยมีการคุยกันในทีมแหละว่าโอเคงั้นเราเซตอันนี้ขึ้นมาเลยดีกว่าเพื่อถ่ายทำจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้นแต่ว่าเรื่อง detail ของฉากหรือซีนอะไรเงี้ยคงยังเล่าไม่ได้ตอนนี้เลย
ฮะแต่เซต3 วันนะ
ใช่
ใช่ครับ
มันเกี่ยวกับอะไรพอบอกได้ไหม มันเล่าปมของเรื่องมันยังไง
ได้ อึดอัดเนาะจริงๆทำไมเราไม่ดู trailer ก่อนแล้วเราค่อยคุยกัน
เออนั่นน่ะดิผมว่างั้นเราดู trailer ไหม <laughs> มันเล่าอะไรไม่ได้เลยอ่ะ เออ แต่มันใช้เวลานาน เพราะว่าตั้งใจกับฉากนี้มาก
ใช่ใช่ค่ะอ๋อจริงๆจะบอกว่าถึงเซต3 วันแต่ว่าการคุยฉากเนี้ยใช้เวลาหลายเดือน เพราะว่าเราคุยกันมายาวนานมากว่าเราจะเซตฉากเนี้ยแบบไหนก็มี reference กันมีถกเถียงกันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าจะทำเป็นโลกเดียวสองโลกสามโลกอะไรยังไงไม่รู้อ่ะแต่ว่าคุยกันเยอะมากว่าแล้วเราจะทำขนาดแค่ไหน
โอ้โห
เพื่อที่จะเอาไปอยู่ในสตูดิโออีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ เพราะมันเป็นความสำคัญของการเล่าเรื่อง ปมของเรื่องมันอยู่ในฉากฉากนี้ ที่ทำให้คนดูเนี่ยเข้าใจว่าเรื่องทั้งหมดมันเกี่ยวกับอะไรอะไรที่มันจะเกิดขึ้นบ้าง เอาละฮะ เพราะฉะนั้นผมว่าตอนนี้หลายๆคนคงอยากจะดูตัวอย่างแล้ว เดี๋ยวให้ฝากกันสักนิดหนึ่งก่อนที่เราจะไปชมตัวอย่างหรือว่า trailer อย่างเป็นทางการแบบ official นะครับเชิญนักแสดงก่อนเลยแล้วกัน บอสโนอึลก่อนเลยก็แล้วกันฝากหน่อยครับสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ฮะ The Boy Next World คนรักกาลเวลาครับ
ก็ฝากด้วยนะครับผมสำหรับซีรีส์นะเรื่อง The Boy Next World ซีรีส์คนละกาลเวลานะครับผมก็จริงๆพวกเราทุกคนเนี่ย ทั้งนักแสดงแล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคนเนี่ยตั้งใจกันมากๆแล้วก็ทุ่มเทกันมากๆจริงๆก็โอ้
โอ้
สุดกันสุดกันมากๆจริงๆผมยอมรับเลยว่ากองเนี้ยแบบที่สุดละใช่ฮะในความทุ่มเทในความแบบพยายามทำงานกันอย่างหนักเนี่ยครับผมก็ฝากซีรีส์ด้วยนะครับ
ครับโนอึลครับ
ผมเหมือนกันครับผมถ้าซีรีส์ on ออกไปเนี่ยทุกคนจะเห็นถึงความตั้งใจของพวกเราไม่ใช่แค่ตัวนักแสดงเนาะเป็นทีม MY แล้วก็ทีมพี่ๆทุกคนเลย ก็อยากจะฝาก The Boy Next World นะครับผมไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับ
ครับโฟร์ทล่ะครับโฟร์ท
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับ The Boy Next World นะครับทุกคนเชื่อว่าทุกคน เอ้ย อะไรนะ พวกเรา
อันนี้คุณรู้อะไรอีกแล้ว
ไม่ไม่ไม่
นี่คุณรู้อีกแล้วเหรอผมยังไม่ได้พูดอะไรเลย
นั่นแหละครับ ก็ฝากด้วยนะครับ
คุณนี่รอบรู้จริง
มันรอบรู้ไปหมดแล้ว
รู้โดยที่ผมยังไม่ทันพูด
ใช่
เอ้ย
อยากบอกว่าทุกคนตั้งใจกันมากๆครับแบบทุ่มเทกันสุดๆจริงๆครับฝากด้วยครับ
โดนัทครับ
ครับผมก็อยากจะฝากเหมือนกันครับซีรีส์ก็อยากให้ทุกคนดูในทุกๆซีนทุกๆ EP เพราะว่ามัน มันมีอะไรบางอย่าง มีกิมมิคเล็กๆอยู่ให้ทุกคนตั้งใจดูนะครับ เพราะว่าทุกคนตั้งใจทำงานกันมากๆจริงๆครับ ก็ยังไงฝากด้วยนะครับผม
ต้องติดตามครับสนุกทั้งสองคู่ และให้ลุ้นทั้งสองคู่ พี่เจมส์ครับ เชิญครับ
ครับก็ขอฝากซีรีส์ The Boy Next World คนละกาลเวลาด้วยนะครับ ก็ทั้งทีมงานแล้วก็นักแสดงตั้งใจกันมากๆอย่างที่บอกนั่นแหละก็ทุกทีมเลยทั้งทีมกำกับนักแสดงแล้วก็ตากล้องทีม art ทีม costume stylist ทุกคนแบบว่าเต็มที่กับงานนี้มากตลอด 5 เดือนที่แบบออกกองแล้วก็pre-pro อะไรกันมาอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ฝากด้วยครับ
แน่นอนครับว่าความตั้งใจไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการพูดนะครับ พี่เจมส์อาจจะพูดน้อย แต่รอดูที่ผลงาน มันจะน่ารักแล้วก็โรแมนติกมากๆ ในซีรีส์แฟนตาซีเรื่องแรกของมีไมวายครับปิดท้ายพี่เมย์เชิญครับ
ค่ะก็ The Boy Next World Series นะคะ คนละกาลเวลาค่ะ ก็อยากจะฝากให้คนช่วยติดตาม จริงๆ แล้วเราใส่อะไรหลาย ๆ อย่างลงไปในซีรีส์เรื่องเนี้ยเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นสี ไม่ว่าจะเป็นธีมอะไรก็แล้วแต่ คืออยากให้ทุกคนดูแล้วเรามาพูดคุยกัน สามารถคอมเมนต์ได้พูดคุยกันได้ อยากให้รู้ว่าเอ้ยแต่ละคนคิดยังไงไหนจะดูตอนที่หนึ่งไปแล้ว เอ๊ะพี่เซอร์เป็นโลกไหนโลกไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะให้ทุกคนแบบว่าได้มีการพูดคุยกันมากกว่าค่ะ แล้วก็เรื่องเนี้ยมีไมวายแล้วก็ทีมงานแบบนักแสดงทุกคนตั้งใจมากๆ เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่าเป็นแฟนตาซีเรื่องแรกของมีไมวายก็เราตั้งใจกันมากๆจริงๆค่ะ แล้วก็อยากจะฝากทั้งซีรีส์แล้วก็อยากจะฝากเพลงประกอบซีรีส์ด้วยค่ะ
เดี๋ยววันนี้ได้ฟังด้วย
วันนี้ได้ฟังแน่นอนใช่ค่ะ
โอเคนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ ขอเสียงปรบมือดังให้กับนักแสดงผู้กำกับ และเจ้าของบทประพันธ์ด้วยนะครับ ขอเสียงปรบมือดังครับ ขอบพระคุณนะครับทุกท่านครับ เอาละฮะท่านผู้มีเกียรติครับ ผมบอกแล้วครับว่า นี่แหละฮะ เป็นซีรีส์เรื่องล่าสุดจาก Me My Why ครับ และเป็นซีรีส์แนวแฟนตาซีเรื่องแรกอีกด้วย ที่สำคัญครับ ความน่า